วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะผู้บริหารสำนักงาน คปภ.คณะผู้บริหารสมาคมประกันวินาศภัยไทย และคณะวิทยากร ได้ลงพื้นที่พบปะเกษตรกร ณ อาคารอเนกประสงค์ เทศบาลตำบลหัวสะพาน อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี เพื่อชี้แจงรายละเอียดของโครงการ และรับทราบถึงสภาพปัญหา อุปสรรค ข้อคิดเห็น ตลอดจนข้อเสนอแนะของการทำประกันภัยข้าวนาปี และข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ โดยเกษตรกรได้มีการสะท้อนปัญหา เช่น กรณีพื้นที่เพาะปลูก ไม่เคยได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติ และศัตรูพืช จะได้รับสิทธิพิเศษอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ จากระบบประกันภัย หรือจะมีการประกันภัยสำหรับพืชชนิดอื่น ๆ หรือไม่ ซึ่งเลขาธิการ คปภ.และคณะได้ตอบข้อสงสัยต่างๆ จนเป็นที่เข้าใจของเกษตรกร รวมทั้งจะนำข้อมูลที่ได้จากเกษตรกร ไปปรับปรุงและพัฒนารูปแบบการรับประกันภัย ข้าวนาปี และข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ตลอดจนช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ประกันภัยใหม่ๆ ให้ดียิ่งขึ้นในปีต่อๆไป
จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยอยู่ในกลุ่มของจังหวัดที่ยังสามารถที่จะทำประกันภัยข้าวนาปีได้ถึง สามสิบ มิถุนายน เป็นโอกาสที่เราแนะนำโครงการของปีนี้ว่ามันมีความแตกต่าง แล้วก็เป็นมิติที่โควิดเนี่ยทำให้เรา ต้องหามิติใหม่ๆ New Normal เพื่อที่จะมาทำให้การอำนวยความสะดวกกับพี่น้องประชาชน เกี่ยวกับเรื่องของประกันภัยนั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
สำหรับวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขาธิการ คปภ.นำเปิดงาน โครงการอบรมความรู้ประกันภัย Training for the Trainers สำหรับการประกันภัยข้าวนาปี และข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ โรงแรมดุสิตธานีหัวหิน จังหวัดเพชรบุรี ภายใต้การคุมเข้มตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด โดยมีนายกอบชัยบุญอรณะ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ให้การต้อนรับและกล่าวขอบคุณ สำนักงาน คปภ.ที่เลือกจังหวัดเพชรบุรี เป็นสถานที่ในการจัดอบรม และลงพื้นที่พบเกษตรกรเป็นครั้งแรกในปีนี้
วันนี้ก็เป็นการเปิดตัวโครงการ Training for the Trainer นะครับสำหรับประกันภัยข้าวนาปีสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับนะครับ ซึ่งก็ปีนี้ก็ที่ได้เรียนไปแล้วว่ามีความพิเศษมาก การเผยแพร่ความรู้การขับเคลื่อนต่างๆ ทางคปภ.และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็บูรณาการกันอย่างใกล้ชิด นะครับ เรื่องของกูรูประกันภัยข้าวนะครับ หรือกูรูประกันข้าว ซึ่งมีข้อมูลเรื่องของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ด้วย เรื่องของประกันภัยเนี่ยมีมีความจำเป็นนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรว่าเขาสามารถที่จะ มีสิทธิ์เข้าไปทำประกันภัยได้ฟรี นะครับ เพราะว่าทางรัฐบาลจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้ แต่เขาต้องไปขึ้นทะเบียนว่าเขาเป็นเกษตรกรที่มีการเพาะปลูกข้าวนาปี
ในการนี้เลขาธิการ คปภ.ได้ขอเชิญชวนให้พี่น้องเกษตรกรนำด้วยระบบประกันภัยเข้ามาบริหารความเสี่ยง เพื่อแบ่งเบาภาระกรณีผลผลิตข้าวนาปีและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่อาจได้รับความเสียหายจากภัยธรรมชาติและภัยจากศัตรูพืชหรือโรคระบาด โดยเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ ห้า จังหวัด ได้แก่จังหวัดตาก กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ สามารถทำประกันภัยข้าวนาปีได้ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดทางภาคใต้ ได้แก่ จังหวัดชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี พังงา ภูเก็ต กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส สามารถทำประกันภัยข้าวนาปี ได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่วนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ สามารถทำประกันภัยฤดูแล้ง ได้ถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และหากต้องการข้อมูลความรู้ประกันภัยข้าวนาปี และข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพิ่มเติม หรือมีข้อสงสัย สามารถสอบถามได้ที่แอปพลิเคชัน กูรูประกันข้าว หรือสายด่วนคปภ.หนึ่งหนึ่งแปดหก